เทียบกันในหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดแล้วหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยถือเป็นหัวเรือใหญ่ของพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้คือรุ่นใหญ่กว่าหลวงปู่ทวดรุ่นใหญ่กว่าสมเด็จโตที่คนทั่วไปรู้จักกัน
อืม ครับ
สาเหตุที่เราเรียกว่ารุ่นใหญ่เพราะว่าอายุท่านเยอะ
อืม
ครับ
สาเหตุที่อายุท่านเยอะก็คือเราเชื่อกันว่าท่านอายุ เรียกว่าอยู่มาตั้งแต่ต้นพระศาสนา
อืม
และก็จะอยู่ยาวต่อไปจนหมดศาสนาซึ่งศาสนาพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทำนายไว้ว่า 5,000 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยก็จะมีอายุจนถึงท่านมรณภาพก็น่าจะประมาณ 5,000 ปีเป็นอย่างน้อย
อืม
ประวัติหลักๆของหลวงปู่โลกอุดรเนี่ย เขาก็จะ เชื่อว่าสืบกันมาตั้งแต่สมัยพระมหากัสสปะตั้งแต่สมัยพุทธกาล
อืม
อืม
คือเชื่อกันว่าพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมอบหมายให้ช่วยดูแลพระศาสนาต่อมา แล้วทีนี้พระมหากัสสปะก็จะมีลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์หลายรูป
ครับ
แล้วเราก็จึงเชื่อกันว่าพระลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะเหล่านั้นเนี่ย น่าจะ ช่วยกันดูแลพระศาสนาอยู่เบื้องหลังลึกๆเนื่องจากในพุทธศาสนาเนี่ยการมีอายุยืนหลายพันปีเป็นเรื่องทำได้ไม่ยาก
ครับ
เพราะว่าพระพุทธองค์ก็ทรงบอกอยู่แล้วว่าถ้าเราเจริญอิทธิบาท4เข้าฌานสมาบัติเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยอธิษฐานให้อยู่ 4-5 พันปีและอยู่ทั้งกัปเป็นหลายหมื่นปีก็สามารถทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่ อาสาทำงานเนื่องจากว่าพอพุทธศาสนายิ่งเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็แน่นอนว่าโลกมันมีความวุ่นวายเยอะถ้าไม่มีคนที่รู้หลักเดิมๆมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยมันก็คงหาคนที่เป็นหลักได้ยากเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีกลุ่มอยู่เบื้องหลังกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่นี้ โดยบางคนก็บอกว่าหลวงปู่โลกอุดรเนี่ย คือพระมหากัสสปะเลย